One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ FC จากฝั่งทาง TikTok ที่มาติดตามด้วยนะคะ ทักทายกันช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะ วันอาทิตย์จิตเบิกบานพักผ่อนกายใจกันเต็มที่ค่อยสู้งานสู้การกันในอาทิตย์ต่อไปนะคะ ได้เวลาเที่ยงขึ้นมาแล้วค่ะ อากาศวันนี้ก็ไม่ถึง 20 องศาแต่แสงแดดออกก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ บ่ายๆค่ำๆถึงจะพาคุณผู้ชายไปเดินไปเหินหน่อยนึงนะคะ ลูกก็นั่งรอนอนรอก็ว่าได้นะคะ แต่ละวันก็ต้องรอเราพา แกออกไปเดินออกกำลังกายรอบเมืองนิดหนึ่งวันละ 2-3 กิโลเมตรก็ว่ากันไปแบ่งสรรปันเวลาไปค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้ค่ะ โยเกิร์ตนะคะ ผลไม้รวมนะคะตระกูลเบอร์รี่ต่างๆโตโต้ก็ใส่ลงไปเรดเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ ทั้งเม็ดไอ อินทผลัม ทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรที่ตัวเองชอบก็ใส่ลงไปซื้อโยเกิร์ตชนิดธรรมชาติมานะคะ อันนี้แต่เป็น กึ่งน้ำนิดนึงละค่ะ ส่วนมากช่วงเที่ยงโตโต้ก็จะกินประมาณนี้ แล้วก็ได้เวลากาแฟแล้วค่ะ แต่ก่อนดื่มกาแฟได้ไม่เกินวันละหนึ่งวันละ2แก้วนะคะ แต่ทุกวันนี้ 3-4 แก้วก็ดื่มได้ สงสัยธาตุเรามันแรงขึ้นเรื่อยๆละมั้งคะ เอาว่ากันไปค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นกีฬาโอลิมปิกนะคะเพิ่งเปิดกันไปวันสองวันที่แล้วที่กรุงปารีสนะคะประเทศ <coughs> ฝรั่งเศสนะคะ การจัดงานเปิดงานก็ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินก็ขอพูดหน่อยนึงแล้วกันค่ะ วันที่เขาเปิดงานนะคะ ทางบ้านเราก็คงจะเกือบสว่างเลยทีเดียวกว่าจะจบพิธีเปิดนะคะเพราะเขาก็เริ่มราวๆเที่ยงคืนทางเมืองไทยนะคะทุ่มหนึ่งทางนี้นะคะ โตโต้ก็ไปธุระกันมานะคะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังค่ะ รอดูเซลินดิออนนะคะจนเกือบเที่ยงคืนนะคะพอเห็นนางออกมาก็คือนักร้องคนโปรดของโตโต้เองที่ร้องเพลงของไอ้ไททานิกนะคะ เราชอบนางเป็นทุนพอเห็นนางออกมาร้องเพลงได้เห็นว่าป่วยอลอกอลอมมานานนะคะพอเห็นแกออกมาร้องเพลงเราเสียงอพลัง ร้องเป็นภาษาฝรั่งเศสพลังสะกดจิตสะกดใจมากพลังเสียงของนางนี่ โตโต้ชอบมากตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะเป็นนักร้องที่เราชื่นชอบเห็นออกมาแล้วน้ำหูน้ำตาไหลตามเลยค่ะเพราะว่าเห็นป่วยมานานนะคะ มีเรื่องมาแจ้งนิดนึงนะคะได้รับรางวัลใหญ่อะไรคะทุกคนค่ะ ตั้งแต่ไปงานไทยประมาณ10 กว่าวันที่แล้วนะคะที่เขาจัดงาน ไทยไอแลนด์แกรนด์เฟสติวัลนะคะที่กรุงเดอะเฮกหรือว่าเดนฮาร์กนะคะโตโต้ก็ไปซื้อ ทีแรกเห็นซุ้มขาย เห็นเต็นท์ขายตั๋วเราก็นึกว่าเป็นตั๋วเข้างานนึกว่าแบบว่าช่วยโครงการนู่นนี่นั่นโตโต้ก็เลยไปซื้อ2ใบนะคะใบละ5 ยูโรนะคะทีนี้ถามพี่คนไทยที่เขาขายให้เขาบอกว่าไม่ใช่นะคุณพี่มันเป็นลอตเตอรี่ถ้าคุณพี่อยู่จนถึง จบงานเกือบ2 ทุ่มก็จะมีการจับรางวัลเหมือนงานกาชาดบ้านเราล่ะค่ะ ถ้าคุณพี่ไม่ได้รอฟังก็ตรวจในเว็บไซต์อะไรก็ได้นะคะโตโต้เองก็เลย ดันมาตรวจวันพฤหัส ทีนี้เขาหมดเขตรับรางวัลวันจันทร์ที่จะถึงพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้สถานทูตปิดนะคะ ก็เลย เขาก็เลยบอกว่าพอดีตรวจวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสโตโต้ก็โทรไปสถานทูตนะคะเขาก็บอกว่าถ้ามารับรางวัลก็มาพรุ่งนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าวันจันทร์เราปิด ก็เลยไปกันวันศุกร์ไปกับพ่อใหญ่พอดีได้รับรางวัลค่ะ จริงๆรางวัลใหญ่จริงๆก็คือเป็นตั๋วเครื่องบินนะคะของอีวาแอร์ไปกับไอ เนเธอร์แลนด์กรุงเทพนะคะไปกับอัมสเตอร์ดัมนะคะ แต่เราได้รางวัลรองแต่ทีนี้ก็ถามแฟนนะคะเพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งมันเป็นค่าใช้จ่ายนะคะในถึงเมืองนอกเมืองนาก็จริงเราไปรถไฟทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นเงาตามตัวค่าใช้จ่ายนะคะเฉพาะรถไฟจากบ้านโตโต้ไปจนถึงเมืองเดอะเฮกหรือว่าเดนฮาร์กที่ตั้งของสถานทูตไทยนั่นเฉพาะค่ารถไฟไปกลับก็ถ้าเป็นเงินไทยก็เกือบ 3,000 บาทนู่นนะคะไหนจะทั้งแฟนทั้งกินทั้งอยากทั้งวันอีกทีนี้เดินทางก็3 ชั่วโมงกลับมาอีก3 ชั่วโมงเพราะว่ารถไฟเขาซ่อมด้วยต้องไปต่อตรงนู้นตรงนี้นะคะแต่ก็เลยถือว่าตัวเองไอ้ว่างงานหรือว่า ไม่ได้ทำอะไรกันด้วยนะคะสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เลยถามพ่อใหญ่ว่าเราจะรับไหมฉันถูกรางวัล ได้2 คืนฟรี เข้าพักโรงแรม2 คืนแล้วก็ฟรีอาหารเช้าด้วยที่เมืองอูเทรคนะคะเป็นเมืองใหญ่อันดับ4ของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์พ่อใหญ่ก็บอกว่าไปรับเถอะ โรงแรมนี้แกก็เลยเช็คราคาเช็คอะไรไปมันตกคืนละ200 กว่ายูโรนู่นนะ2 คืนก็400 กว่า ก็เหมือน เราไปเที่ยวแล้วกันแกว่าแต่ถ้าไปก็ฟรีโรงแรมก็จริงนะคะไหนจะกินข้าวกลางวันกินข้าวกลางคืนกันอีก2 มื้อ 3 มื้อทั้งเดินทางด้วยรถไฟอีกเอา ว่ากันไปแกก็อยากจะ รับก็เลยไปรับกันนะคะ เขาก็ เจ้าหน้าที่ที่ สถานทูตไทยก็ดีนะคะเขาก็ได้ถ่ายรูปคู่ไม่รู้ว่าใช่ท่านทูตหรือเปล่าไม่รู้นะคะพี่ผู้ชายคนหนึ่งใส่สูทนะครับมาถ่ายคู่รับมอบกับโตโต้อยู่ค่ะนี่แหละค่ะได้ gift voucher นะคะ for our special guest นะคะ2 คืนจ้ะ นี่แหละค่ะตีตาคุดอย่างดีนะคะต้องไปรับเองและเป็นวันสุดท้ายด้วยโตโต้ก็ถือว่าได้เที่ยวรอบเมืองนั้นเหมือนกันนะคะยังไม่ได้ทำคลิปฝากทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวค่อยชมนะคะจะพยายามทำคลิปเร็วๆนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป10 วันนะคะโตโต้จะเดินทางไปท่องเที่ยวอีกแล้วนะคะชีวิตคือการเดินทางเราได้เห็นสิ่งสวยงามได้เห็นธรรมชาติงามๆเราก็ไปเถอะค่ะแฟน book เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่เป็นเดือน2 เดือนก่อนนู่นแหละแก book เรียบร้อยโตโต้ก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะคะว่าจะไปตรงไหนบ้าง เราก็เลยยังไม่อยากจะส่องในอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่โตโต้ก็อยากจะเป็นประสบการณ์ที่ดีคือว่าเราไปเห็นอะไรเราก็เปิดหูเปิดตาท่องเที่ยวที่ใหม่ไป เราก็พร้อมที่จะ มีความสุขกับสิ่งที่เราได้เห็นแล้วกันสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นคนสร้างขึ้นตั้งแต่หลายร้อยปีก็ว่ากันไป จะไป นั่งรถทัวร์จากฮอลแลนด์ไปนะคะมีรถมารับพรุ่งนี้เช้านะคะก็จะไปเดนมาร์กก่อนนะคะพักที่เดนมาร์กวัน2 วันแล้วก็จะล่องเรือนะคะ ไปนอร์เวย์นะคะที่หลักๆที่จะอยู่จริงๆก็ฝั่งทางออสโลนะคะถ้าแฟนคลับคนไทยคนไหนที่อยู่ฝั่งทางนู้นเผื่อได้เจอกันก็ได้นะคะทักทายกันได้ตามสบายเผื่อได้เจอแต่มันก็ยากอยู่ครับเพราะตัวไปทัวร์นะคะไปกับกลุ่มนะคะเกือบ30 คนนู่นแหละได้ยินว่านะครับเพราะว่าประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์โซนยุโรปโตโต้ก็ได้ไป 4-5 ครั้งแล้วก็ถือว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่เราอาจจะเป็นคนเอเชียคนเดียวทั้งกลุ่มไปกับกลุ่มฝรั่งกลุ่มคนฮอลแลนด์ไปแต่ภาษาโตโต้เองก็พูดได้อยู่นะคะก็เลยโอเคอยู่แล้วก็ เราก็เฮฮาปาร์ตี้อะไรกับเขาไปเขาพูดอะไรเขาสนุกสนานเราก็ไปกับเขาแล้วแฟนโตโต้เองก็ ชอบนะคะทุกวันนี้แกก็ พยายามลดโลกร้อนด้วยนะคะแกไม่อยากจะนั่งเครื่องเท่าไหร่ถ้าสัญจรรอนแรมไปไหนถ้าไปรถทัวร์ได้อะไรได้ก็จะลดลงแกก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนโตโต้ไปไทยนะคะเวลาจะไปทางไหนโตโต้ก็จะไปกัน2 วัน 3 วันนั่งรถ ทัวร์ ถ้าเหนื่อยมากจากร้อยเอ็ดมาก็จะพักโคราชก่อนบุรีรัมย์ก่อนอะไรก่อนค่อยจะมาเป็น step step ก็จะเข้ากรุงเทพหรือพัทยา ก็ว่ากันไปนะคะ ก็คือ10 วันนะคะทุกคนขาเดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดน สวีเดนก็เมืองไหนก็ไม่รู้อีกนะคะค่อยว่ากันก็จะไปโซนทางสแกนดิเนเวียนะคะสแกนดิเนเวียอะไรประมาณนี้แหละค่ะไปโซนทางนู้นเพราะว่า ถ้าฝั่งทางยุโรปโตโต้ก็ได้เห็นฝั่งทางอิตาลีกรีกสเปนฝั่งทางนี้มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะทางเยอรมันทางนี้ออกภูเขาเหล่ากาก็คือวิวทิวทัศน์ก็จะแตกต่างกันออกไปก็เห็นเพื่อนหลายคนที่เคยไปทางนอร์เวย์เขาก็บอกว่าสวยงามมากนะคะเดี๋ยวจะเก็บความสวยงามฝากแฟนคลับ FC ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ทางสเปนก็สวยไปอีกแบบ เราก็ไม่ได้ว่าประเทศนู้นสวยกว่าประเทศนี้นะคะแต่เราก็ไปคือเราเห็นตรงไหนเราก็ เป็นจังหวะของชีวิตเป็นจังหวะนั้นๆแล้วกันนะคะไทยเราก็สวยไปอีกแบบหนึ่งยุโรปก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเปิดหูเปิดตาเปิดใจมองไปในโลกกว้างถ้าเราคิดถึงสิ่งดีๆเราก็มีความสุขแล้วกันกับการท่องเที่ยวนะคะการดำเนินชีวิตของเรามันก็ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันมันเร็วมากนะคะตราบใดที่เรายังหายใจอยู่นะคะถือว่าเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆบางคนก็โอ๊ยแทนที่จะเก็บเงินเก็บทองอย่างนู้นอย่างนี้แต่สามีโตโต้เองแกทำงานมาทั้งชีวิตแล้ว แกเกษียณแล้วแกก็อยากจะท่องโลกอยากเห็นนู่นเห็นนี่แล้วฝั่งทางนอร์เวย์แกก็ยังไม่เคยไปโตโต้ก็เป็นครั้งแรกนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณแฟนคลับ FC เก่าใหม่ทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ